ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยกันด้วยนะคะ ไปฟังกันต่อเลยค่ะ บทที่ 14 ขวัญ เสียงที่ยังถือว่าคุ้นเคยกันอยู่เรียกสายตาของผู้เพิ่งเหยียบสนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิให้หันไป เมฆ ขวัญยิ้มกว้างออกมาทันที แต่แล้วก็ต้องหุบยิ้มเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ ทำไมทำหน้าแบบนั้นเล่า เจอเพื่อนแล้วไม่ดีใจ แบบนี้เพื่อนก็น้อยใจสิ ขวัญรีบดึงรอยยิ้มของตนกลับมาทันที ยังน้อยไป นั่นก็คงเป็นเพราะว่าเห็นเราแค่คนเดียวใช่ไหม ขวัญกระพริบตาถี่ๆจ๊ะเอ๋ เย้ และเสียงที่คุ้นเคยก็ดังออกมาอีก ขวัญเบิกตากว้างมองกลุ่มเพื่อนอีกหลายต่อหลายคน นก ส้ม พัด มะนาว บอล เป้ และก้อง เหล่าเพื่อนของเธอในห้องเรียนเดียวกัน มาได้ไงเนี่ย พอเมฆโทรไปบอกพวกเราดีใจมากเลยรู้ไหมเนี่ย ส้มหันหลังให้ขวัญเห็นเป้ที่พวกเธอสะพายไว้ ไปกัน ไหนๆวันนี้พวกเราก็มารวมตัวกันครบแล้ว เราก็ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันสัก 2-3 วันเป็นไงขวัญยิ้มกว้างออกมาทันที แบบนี้ก็ดีสิ มันดีมากๆเลย ตอนแรกเธอคิดว่าทันทีที่กลับมาถึงเมืองไทย เธอก็กะว่าจะออกต่างจังหวัดเพื่อไปมุมสงบพักหัวใจเพียงลำพัง ขอบใจนะ ขวัญทำปากได้ความหมายตามนั้นหันไปหาเมฆ แบบนี้ดีกว่าเยอะ มีอะไรให้ทำ สมองจะได้ไม่ต้องคิดถึงเขาสัก 2-3 วัน ครั้งนี้เธอจะสนุกให้สุดๆไปเลยเมฆจัดรถตู้2คันสำหรับพวกเราทุกคน ทริปนี้ต้องสนุกแน่ๆ ขวัญกระซิบบอกกับขวัญที่นั่งอยู่ข้างๆ เราตั้งชื่อทริปด้วยนะ ว่ากองพัน 6/2 นี่อย่าบอกนะว่าจะเป็นทริปเหมือนเข้าค่าย ไงโดนจับได้เสียแล้วล่ะ เอาจริงเหรอ เอาจริงสิ เสียงจากข้างหลังดังประสาน ขวัญหน้าบู้และหันกลับไปมองข้างหน้า เธอยังจำได้ดีตอนเข้าค่ายที่ผ่านมา เธอไม่ใช่คนอ่อนแอนะ เธอก็แค่ผอมบางร่างน้อยไปหน่อยเท่านั้น เธอมักจะพาเพื่อนในหมู่เดียวกันล่าช้าตลอด เพราะฉะนั้นก็เดาไม่ยากคือแพ้ทุกรายการเสียงหัวเราะดังลั่นรถ เมื่อทุกคนรู้ว่าขวัญกำลังคิดอะไรอยู่ ก็ล้วนอยู่ในเหตุการณ์กันทุกคนนี่นา ขวัญและเพื่อนมาถึงก็ค่ำแล้ว ในคืนแรกพวกเขาจัดปาร์ตี้เล็กๆ สนุกสนานกันเพียงเล็กน้อยก่อนแยกย้ายไปนอนสำหรับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ ขอบใจนะ ขวัญหันกลับมาเผชิญหน้ากับเมฆที่เดินมาส่งขวัญที่ห้องพัก อย่าเกรงใจ เมฆยิ้มน้อยๆ เพราะเขาเองก็ไม่มั่นใจนักว่าการที่ขวัญมีปัญหากับเขาคนนั้น ตัวเขาเองจะมีส่วนหรือไม่ จากท่าทางของขวัญในตอนนี้ไม่มีร่องรอยของการตัดพ้อต่อว่าเขาเลย เขาคนนั้นคงไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับแผนการร้ายๆพวกนั้นแน่ๆ ว่าตัวเขาเองเป็นคนคิดมันขึ้นมาเองต้องเกรงใจสิถึงจะถูก เมฆเป็นเพื่อนที่ดีของเราจริงๆนะ ขวัญเรายังรู้สึกเหมือนเดิมกับขวัญนะ เราง่วงแล้ว ขวัญยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องแบบนี้ ฝันดีนะ ประตูห้องถูกผลักและปิดลงช้าๆ เสียงน้ำในห้องน้ำส้มคงอยู่ในนั้น ขวัญนั่งลงบนเตียงที่ว่างอยู่อีกหนึ่งเตียงขวัญหันไปมองเพื่อนที่เดินออกมาจากห้องน้ำ สายตาที่เพื่อนมองมาทำให้เธอต้องยิ้มกลับไป รายละเอียดเป็นเรื่องยากที่จะเอ่ยออกไป ขอบใจนะ แต่ขวัญไม่เป็นไรจริงๆ ก็ถ้าจะเป็นก็น่าจะยังงงๆเสียมากกว่า ส้มไม่โกรธขวัญนะที่ปิดบังเรื่องมาโดยตลอด เอาจริงๆส้มก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากหรอกส้มทรุดนั่งข้างกายเพื่อน พวกเรารู้จักกันมา3 ปี ไม่มากแต่ก็ไม่น้อย แต่เราก็เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ เรื่องบางเรื่องส้มเข้าใจ เพราะถ้าเป็นส้มเองก็ยากที่จะเอ่ยออกมา เอาเป็นว่าเราเป็นกำลังใจให้ขวัญในฐานะเพื่อน สู้ๆนะ ขวัญยิ้มทั้งน้ำตาและพยักหน้ามองเพื่อนอย่างซาบซึ้งใจ การเล่าก็ไม่ใช่หนทางบรรเทาทุกข์ ในเช้าตรู่สองสายถูกปลุกตั้งแต่ตีห้า 6 โมงเช้าซึ่งเช้ามากทุกคนก็พร้อมเพรียงกัน อุปสรรคทั้ง 12 ฐานที่พวกเธอต้องฝ่าฟัน โดดหอ บ่อโคลน สะพานเชือก กำแพงเชือก และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งสนุกและเหนื่อยมากๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นถูกเก็บภาพและส่งกลับไปแดนไกลในทันที ดูอะไรอยู่น้องชายที่รัก อีธานเดินเข้ามาใกล้น้องชายที่สายตาเอาแต่จดจ้องมองโทรศัพท์ของตน อีธานแย่งโทรศัพท์ไปได้อย่างง่ายดายโอ้แม่เจ้า เอ๋ นี่น้องสะใภ้ว่าไปแล้ว เจ้าเด็กเมฆก็ทำได้ไม่เลว น้องชาย คุยกับเจ้านั่นรู้เรื่องได้ขนาดนี้เลยเหรอ เปล่า แค่บอกว่าอยากให้เกมนี้เสมอภาคกัน โดยการส่งเมียตัวเองไปให้ผู้ชายคนอื่นดูแลอย่างนั้นเหรอ ดีแลนแค่ยกยิ้มมุมปาก สีหน้าและแววตาไม่ทุกข์ร้อนอะไร จนอีวานมองหน้าน้องชายนิ่งอย่างพิจารณาอีกครั้ง บอกมานะว่าวันนั้นแกคุยอะไรกับคุณย่าดีแลนไม่ตอบและลุกขึ้นพร้อมคว้าโทรศัพท์ของตัวเองคืนกลับมา ผมมีนัดขอตัวก่อน อีธานกระพริบตาถี่ๆดีแลนเนี่ยนะมีนัด ถ้าบอกว่ามีความรักเขาคงจะเชื่อมากกว่า และในวันต่อมาข่าวกอสซิปเซเลบในฮ่องกงปรากฏภาพแอบถ่ายระหว่างดีแลนและซูซี่ สร้างความแปลกใจให้กับอีธานเป็นอย่างมาก วันนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คนอย่างดีแลนไม่ใช่ว่าใครจะมาจูงจมูกได้ง่ายๆ ตลอดเวลาคุณย่าท่านไม่เคยจัดการดีแลนได้เลย แล้วทำไมคราวนี้ถึง ที่นี่คือคอนโดที่พ่อเราซื้อไว้ให้น่ะ เป็นไงขวัญพออยู่ได้ไหม ขวัญมองห้องคอนโดริมหาดพัทยา ก็รู้ว่าครอบครัวเมฆนั้น ถ้าจะจัดลำดับก็ไฮโซนั่นแหละ มันจะดีเหรอ นานทีปีหนเราถึงจะมาด้านนอกวิวทะเลสวยมาก เราอยู่ที่นี่ได้จริงๆเหรอ ได้อยู่แล้ว ถ้าขวัญอยู่ได้ ล้อกันเล่นแล้วไฮโซเมฆ เมฆยิ้มและลากขวัญออกไปดูวิวที่ระเบียง ขวัญอยู่คนเดียวสักพักนะ เราต้องกลับกรุงเทพเย็นนี้แล้ว ขวัญอยู่ได้สถานที่ไฮโซแบบนี้ เมฆยิ้มอีกครั้ง ทั้งสองจึงชวนกันไปทานอาหารทะเลก่อนที่เมฆจะกลับกรุงเทพ รถตู้ค่อยๆเคลื่อนห่างจากคอนโดไปจนลับสายตาขวัญ เมฆล้วงโทรศัพท์ของตนออกมาและกดโทรออก ผมทำทุกอย่างตามที่คุณต้องการแล้ว ต่อจากนี้ไปผมจะทำตามที่ใจผมต้องการบ้าง ขอให้นายโชคดี ดีแลนพูดจบตัดสายทิ้ง ย่าไม่เชื่อว่าเด็กคนนั้นจะรักแกจริง เด็กคนนั้นต้องจับแกเท่านั้นชีวิตถึงจะไปต่อได้ แกคงไม่โง่ใช่ไหมดีแลนผมรักขวัญ ผมเต็มใจให้ขวัญจับผม ตั้งแต่เล็กจนโต แกไม่เคยเชื่อย่าเลย ย่าก็ไม่เคยว่าแก แต่เรื่องนี้ย่าไม่มีทางให้เด็กที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าคนนั้น ขึ้นมาเป็นคุณหญิงสกุลฟองเด็ดขาด คุณย่าจะขับผมออกจากตระกูลก็ได้ครับ ดีแลน แกอายุเท่าไหร่แล้ว ถ้าแกใช้วิธีนี้จัดการกับชีวิตครอบครัวของแก ย่าก็ไม่เสียดายที่ตระกูลเราจะสูญสิ้นไป ดีแลนนิ่งงัน ผมจะพิสูจน์ให้คุณย่าได้เห็นว่าขวัญรักผมจริงๆ ผู้ชายแบบแกไม่ยากสำหรับผู้หญิงที่จะรักหรอก และบางทีเด็กคนนั้นก็คงรักแกจริงๆ ย่าแค่อยากรู้ว่าความรักของเด็กคนนั้นจะมั่นคงกับแกหรือเปล่า ความรักของแกไม่เคยมีอุปสรรค ความรักที่ได้มาง่ายๆ มันจะไม่ยั่งยืนหรือมีคุณค่าหรอกนะ ดวงตาเข้มแดงก่ำเขากำลังจัดการกับความอดทนของตัวเอง เกมนี้เขาและขวัญจะผ่านไปได้ไหม การเดิมพันที่ทั้งเขาและขวัญต้องลงนามพิสูจน์ความมั่นคง ต่างกันตรงที่ขวัญไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร ส่วนเขาต้องทดลองใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ดีแลนหลานไม่เคยใกล้ชิดผู้หญิงคนไหนมาก่อน บางทีการทำแบบนี้อาจจะทำให้หลานหูตากว้างมากขึ้น นับตั้งแต่วันนี้ไปซูซี่จะเป็นผู้หญิงของหลาน นอนกับเธอซะ คุณย่า ดีแลน หลานเป็นผู้ชาย ย่ารู้นะ นอกจากเด็กคนนั้นแล้ว หลานไม่ยอมใกล้ชิดผู้หญิงคนไหนเลย ย่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าแกรักเด็กคนนั้นจริงๆไหม เอาเถอะน่า ย่าไม่ได้มัดมือมัดเท้าแกไว้กับเตียงสักหน่อยซูซี่จะทำให้แกเต็มใจเอง เมื่อถึงตอนนั้น ย่ากลัวแต่ว่าจะจัดการเรื่องหย่าของแกไม่ทันใจแกเสียมากกว่า ที่แท้เรื่องก็เป็นแบบนี้นี่เอง ดีแลนและคุณย่าหันไปมองเจ้าของเสียงมือ โผล่หัวมาได้แล้วเหรอ ไอ้หลานนอกคอก คุณย่าลำเอียงจังเลยนะครับ ที่กับดีแลนคุณย่าหาว่าที่หลานสะใภ้มาให้ ที่กับผมปล่อยให้หากินตามยถากรรม อยากเท่าเทียมกันอย่างนั้นเหรอ เอาสิ แกเลือกมาสักคนว่าอยากได้คุณหนูบ้านไหน แกเหนือกว่าดีแลนอีก ที่ฉันให้แกเลือกตามที่แกอยากได้ อีธานยิ้มอย่างไม่เดือดร้อน บรรยากาศครอบครัวเขาก็เป็นแบบนี้ คุณย่าสาวพันปีร้ายกาจอย่างหาตัวจับยากที่สุด ความสดความสาวของคุณย่าบางครั้งเขาเองก็เคยแอบคิดว่าคุณย่าน่าจะดื่มเลือดเด็กเป็นอาหาร คนอะไรร้ายได้ขนาดนี้ พากันกลับไปได้แล้ว ฉันเหนื่อยอยากพัก คุณย่ามักเป็นแบบนี้เสมอ ยามที่สองพี่น้องอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า เธอมักจะเลี่ยงออกจากวง เพราะถ้าต้องต่อสู้กับเจ้าหลานสองคนพร้อมกัน เธอไม่มีทางชนะแน่ๆ ว่าแล้วจะแวะไปดื่มเลือดสะสมพลังพันปีแน่ๆ พี่ ใครจะเชื่อว่าคนที่ทำท่าเกรงกลัวคุณย่ายามลับหลังท่าน จริงๆแล้วตลอดเวลาคนที่ต่อล้อต่อเถียงคุณย่ามาตลอดคืออีธาน เพราะดีแลนมักจะใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ไปเถอะ อีธานคว้าแขนน้องชายพร้อมออกแรง ไปไหน เมืองไทยไปรับน้องสะใภ้กลับมา ไม่ได้ ทำไมจะไม่ได้ แกเอาน้องสะใภ้มาไว้ใกล้ตัวแล้วให้เธอรีบท้อง แค่นี้ก็จบปัญหา พี่ ผมไม่ได้แค่อยากอยู่กับขวัญแค่วันนี้หรือพรุ่งนี้เท่านั้นนะ แล้วถ้าแกเสร็จยายซูซี่ล่ะ อ๋อ แล้วถ้าน้องสะใภ้รักเจ้าเมฆนั้นจริงๆ แกทนได้เหรอ ถ้าเป็นแบบนั้นผมกับขวัญเราก็ไม่ใช่คู่ครองบนเส้นทางเดียวกันอีกต่อไป ดีแลนพูดจบก็เดินจากไป เขาต้องกลับไปยังห้องที่เคยเป็นที่ที่เขาและขวัญเคยอยู่ด้วยกันในช่วงสั้นๆ แต่นับแต่นี้ทุกวันที่เขากลับไปต้องเจอกับผู้หญิงอีกคน ซูซี่ บทที่ 15 การกลับที่พักส่วนตัวครั้งไหนไม่เคยรู้สึกแย่เท่าครั้งนี้มาก่อน เมื่อก่อนตอนอยู่เมืองไทยไม่ว่าเขามีเหตุจะต้องไปที่ไหน เขาก็อยากจะจัดการธุระให้เสร็จโดยไว และรีบกลับบ้านที่นั่นให้เร็วที่สุด แม้พวกเขามีกิจกรรมร่วมกันแค่เพียงทานมื้อเช้าด้วยกันเท่านั้น เขาก็อยากจะจัดการธุระให้เสร็จโดยไวและรีบกลับบ้านที่นั่นให้เร็วที่สุด เพียงแค่เด็กคนนั้นอยู่ที่นั่น การอยู่ร่วมกันมาตลอด 3 ปี แม้พวกเขามีกิจกรรมร่วมกันแค่เพียงทานมื้อเช้าด้วยกันเท่านั้น แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเขาและขวัญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด นับเป็นคนคนเดียวกันแล้ว แต่ก็ต้องมามีเหตุให้ต้องแยกกัน เขาเกลียดที่ต้องอยู่ห่างจากขวัญจริงๆ เมื่อก่อนเคยไม่ชอบ อย่างไรตอนนี้ก็ยังคงเหมือนเดิม หรือความรู้สึกรุนแรงมากกว่าเดิมเขาก็ไม่แน่ใจ กลับมาแล้วเหรอคะ ดีแลนมองหญิงสาวตรงหน้า เขาทำได้เพียงพยักหน้า ซูซี่ที่เลื่อนสถานะของตนมาเป็นว่าที่นายหญิงสกุลฟง เธอกุลีกุจอและภาคภูมิกับตำแหน่งนี้อย่างยิ่ง แค่ว่าที่ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ฉันกินมาจากข้างนอกแล้ว เธอตามสบาย ฉันไม่ชินกับการกินอาหารที่นี่ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องจริง ขวัญไม่เคยทำอาหาร เพราะเธอทำไม่เป็น ทั้งเธอและเขาก็มักจะกินมาจากข้างนอก ตลอดเวลาที่อยู่ฮ่องกง ดีแลนจึงเดินเลยโต๊ะอาหารที่มีอาหารมากมายหลายอย่าง ไปอย่างไม่ทุกข์ร้อนอะไร และหาได้สนใจหญิงสาวที่สีหน้าเปลี่ยนไป การกระทำของเขาดูออกจะใจร้ายสักหน่อย แต่ถ้าเขาทำดีต่อเธอ แบบนั้นไม่เป็นการใจร้ายยิ่งกว่าเหรอ ดีแลนเข้าห้องน้ำในห้องนอน ร่างเปลือยเปล่าใต้ฝักบัวที่มีน้ำอุ่นไหลรดศีรษะปกคลุมด้วยเส้นผมดำนุ่มจนลู่แนบศีรษะ ดวงตาเข้มปิดสนิท ร่างสูงยืนนิ่งคาดหวังว่าสายน้ำนอกจากจะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกบนร่างกายได้แล้ว มันจะช่วยขจัดความขุ่นข้องในใจลงไปได้ด้วย ดวงตาที่ปิดสนิทนอกจากเสียงน้ำกระทบร่างกายและพื้นผนังรอบด้านแล้ว ดีแลนไม่เปิดสมองรับเสียงใดๆ เขาแทบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าตอนนี้ในห้องอาบน้ำเขาไม่ได้อยู่เพียงลำพังแล้ว ดวงตาเข้มเปิดขึ้นเมื่อแผ่นหลังถูกฝ่ามืออุ่นๆนาบลงมาลูบไล้อย่างอ่อนโยน กรามหนาขอบกัดแน่นอย่างอดทน หวังว่าแกจะไม่ทำกริยาแย่ๆกับซูซี่นะ คำของคุณย่าก้องดังขึ้นมา ฝ่ามือเล็กค่อยๆลูบไล้อย่างช้าๆ ออกจากกล้าๆกลัวๆอยู่บ้าง แต่ซูซี่ก็น่าจะรู้ว่าตัวเองมีไพ่ที่คุณย่าให้ไว้บ้าง เธอจึงกล้าหาญชาญชัยถึงเพียงนี้วันนี้ฉันเหนื่อยมาทั้งวันอยากพัก ดีแลนคว้ามือเล็กไว้ไม่ให้ไปต่อ เขาหันมาพร้อมสีหน้าและแววตาเฉยเมยไม่รู้สึกใดๆ กับร่างอวบอึมเปลือยเปล่าเลยสักนิด ซูซี่ยืนนิ่ง ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือเดี๋ยวนี้ เธอไม่เคยเข้าถึงดีแลนได้เลย แล้วเธอควรจะต้องใช้วิธีไหน ถ้าเทียบกับเด็กคนนั้นแล้ว เธอเหนือกว่าทุกอย่าง จะต่างกันตรงที่เธอไม่ใช่เด็กอายุ 18 ก็เท่านั้นดีแลน ซูซี่คว้าเสื้อคลุมมาสวมและเดินตามดีแลนทันที เธอเป็นใครมีหรือว่าดีแลนจะไม่รู้ เธอก็เป็นหลานของคุณย่าเหมือนกันนะ ฐานะเธอก็ไม่ต่างกับดีแลน จริงอยู่ที่ผู้หญิงอย่างเธอไม่ต้องพึ่งดีแลนก็ได้ แต่เธอเป็นคนถือยศถือศักดิ์ ผู้ชายที่เธอเลือกก็ต้องมีศักดิ์และศรีเท่ากับเธอเท่านั้นซึ่งวินาทีนี้ก็ไม่มีใครดีไปกว่าผู้ชายตรงหน้า ดีแลนที่สวมเสื้อคลุมแล้วเช่นกันหันกลับมาจ้องเข้าไปในดวงตาที่แฝงความเกรี้ยวกราดไม่น้อย เมื่อไหร่คุณจะหย่า ดีแลนเลิกคิ้ว มันเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยคิดจะทำเลย เรื่องนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดกันไม่ใช่เหรอ ดีแลนเอ่ยตอบกลับเสียงราบเรียบ ดีเท่าไหร่แล้วที่เขายังพูดด้วย แล้วทำไมเราถึงมีอะไรกันไม่ได้ เพราะฉันยังไม่ได้หย่าดีแลน ซูซี่เอ่ยได้แค่นั้น เพราะดีแลนเดินออกจากห้องนอนไปอย่างรวดเร็ว และเธอก็ไม่กล้าที่จะตามออกไปแล้วในครั้งนี้ คืนแล้วคืนเล่า เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไป1อาทิตย์ ขวัญทอดน่องเดินเตะทรายเลียบไปตามชายหาดอย่างเบื่อหน่าย ชีวิตเธอตอนนี้ไม่ขาดอะไรเลย ที่อยู่อาศัยเงินทอง เธอลองไปกดเงินจากบัตรของคุณฟองที่ให้เธอมา มันใช้ได้ปกติเธอกดแล้วกดเล่าเงินก็ออกมาเรื่อยๆ จนเธอจำต้องเลิกกดเพราะเงินสดที่เธอกดมาแบบไร้สติมันเยอะมาก ไม่น้อยหรอกนะกับเงิน1ล้านที่เธอก็ต้องเอาไปไว้ในห้องนอนและหยิบใช้ทีละพัน ตอนนั้นเธอเกิดบ้าอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ผ่านมาหลายวันแล้ว เธอใช้เงินไปยังไม่ถึง 5,000 เลย แล้วจะทำยังไงกับเงินที่เหลืออยู่ตอนนี้จะฝากกลับเข้าบัญชี เธอก็ทำไม่ได้ เคยติดต่อธนาคารและขอเลขบัญชีตามเลขหน้าบัตรแล้ว ต้องขออภัยนะคะ ทางธนาคารไม่สามารถให้ข้อมูลได้ค่ะ ประตูห้องถูกปิด ขวัญหยุดชะงัก มองสิ่งที่อยู่ในห้อง ดวงตากลมโตเบิกกว้างและกระพริบถี่ๆ มีเรื่องต้องเคลียร์ เสียงของเขาที่ต้องยอมรับว่าคิดถึงจริงๆ ขวัญเดินตามหลังเข้าไปงงๆ โดยที่ไม่ลืมชำเลืองมองผู้หญิงอีกคนที่นั่งมองตามเธอ คิดไปเองหรือเปล่าว่าเธอกำลังถูกยิ้มเยาะ ว่าแต่พวกเขาเข้ามาได้ยังไงกัน ว่าแต่เขารู้ห้องนอนเธอด้วย ประตูถูกเปิดแต่ยังไม่ถูกปิด รู้ความผิดของตัวเองไหม เสียงเยือกเย็นดังแทรกความเงียบ เรื่องไงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่พูดออกไปไม่เหมือนกัน และจะว่าไปเธอยังไม่เคยเห็นเขาโกรธขนาดนี้ เงิน ขวัญนิ่งกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก และค่อยๆถอยออกจากประตู และตั้งใจเดินไปยังตู้เสื้อผ้า ประตูห้องนอนถูกผลักให้ปิดจนดังลั่นบ่งบอกถึงอารมณ์ มีอะไร ดีแลนเอ่ยถามอีวานที่แวะมาหา อีวานหันไปมองหญิงสาวอีกคนที่นั่งดูนิตยสารแฟชั่นอยู่ไม่ห่าง เท่าที่รู้มาซูซี่ไม่ห่างดีแลนเลย ทำยังกับดีแลนเป็นนักโทษ จะรู้ตัวไหมว่าทำแบบนี้ไม่ต้องดีแลน ผู้ชายทุกคนก็เบื่อทั้งนั้น ทางธนาคารแจ้งมาว่าขวัญกดเงินสดออกมาเป็นเงิน1 ล้านบาทไทย บัดซบ ดีแลนสบถออกมาอย่างเกรี้ยวกราดในทันที เฮ้ย ใจเย็นหน่อย อย่างไรแล้วขวัญก็ยังเด็ก ผิดพลาดไปบ้าง เป็นสามีภรรยากันก็ควรใจเย็นๆ ค่อยๆพูดกัน ไม่เด็กแล้วมั้งครับ รู้จักใช้จ่ายเงินมากขนาดนี้ ถ้าไม่จัดการให้หลาบจำ โตขึ้นมากว่านี้จะเป็นแบบไหนกัน เออ แล้วแต่แกเลยดีแลน ฉันไม่ยุ่งแล้ว ยังไงแกก็ไม่เคยฟังฉันอยู่แล้วนี่ อีวานเสียงดังกลับไปและเดินจากไปโดยทันที ซูซี่ที่นั่งอยู่ยิ้มออกมาอย่างพอใจ ถ้าแท้เด็กคนนั้นก็ออกมาจนได้ เธอเอ่ยออกมาเมื่อได้อยู่ตามลำพังกับดีแลนอีกครั้ง อีก 3-4 วันเตรียมตัวไปเมืองไทย ต้องรอนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ ซูซี่คิดไปไกลแล้ว เธอจึงอยากจบจบสักที ฉันมีงานที่ต้องทำและต้องเคลียร์ ดีแลนพูดเพียงแค่นั้นเดินเข้าอีกห้องไปทันที เมื่อดีแลนย้อนคิดเมื่อหลายวันก่อน ขณะที่จับจ้องหญิงสาวตรงหน้าที่หันหลังมาด้วยความตกใจ เงินจำนวนนั้นขวัญใช้ไปไม่ถึง 5,000 เลยนะคะ ถ้าคุณจะเอาคืนทั้งหมดเดี๋ยวขวัญไปหางานทำและใช้คืนให้ ดีแลนจับจ้องเธอเหมือนเดิมและค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ร่างบางที่สั่นน้อยๆ เธอไม่เคยเห็นคุณฟงเป็นแบบนี้มาก่อน จะโกรธก็ไม่เชิง จะโมโหก็ไม่ใช่ แววตาที่หลีมองและมุมปากที่หยักขึ้นน้อยๆนั้นทำให้เธอไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเขาอยู่อารมณ์ไหน แล้วใช้เวลานานแค่ไหน ดีแลนเอ่ยถาม ขวัญเบิกตาจ้องเขาหนักขึ้น เธอคิดว่าเขาน่าจะใช้คำพูดอื่นที่ไม่ได้ให้ความสนใจเงินก้อนนี้เสียมากกว่า ทีค่าตั๋วเครื่องบินไม่เห็นเขาเอ่ยเลย ความจริงเงินของเธอก็มีนะ แต่พอตอนที่เธอย้ายไปฮ่องกง คุณฟงให้เธอปิดบัญชีในไทยทั้งหมด และเงินค่าขนมทั้งหมดตลอด3ปีของเธอถูกเก็บไว้ในบัญชีที่ฮ่องกงหมดแล้ว มันก็ไม่ได้เยอะมหาศาลอะไรแต่มันมีพอจ่ายยอดหนี้จำนวนนี้แน่นอน ความจริงขวัญก็มีเงินอยู่นะคะ คุณก็รู้นี่ เงินเหลือที่ฉันให้เป็นค่าขนมไปโรงเรียน อย่างนั้นเหรอ โอ้ยนี่เขาจะเอาเป็นเอาตายกับเธอเลยหรือไง นักธุรกิจรายได้ต่อนาทีของเขาที่มากกว่าคนบนโลกค่อนโลกทั้งเดือนเนี่ยนะ ว่าไง เงียบทำไม นี่เธอไปทำให้เขาโกรธไม่พอใจตอนไหน เรื่องเงินจำนวนนี้จะไม่เป็นปัญหาเลย ถ้าเขาไม่หายหน้าไปหลังจากที่ได้เสียกัน คุณฟง ขวัญยังมีใบทะเบียนสมรสของเราอยู่นะ เงินสามีก็เหมือนเงินภรรยา ขวัญก็มีสิทธิ์ใช้ ดีแลนเลิกคิ้วมองและยิ้มออกมา รู้หน้าที่ของการเป็นภรรยาเป็นอย่างดีเสียด้วย ว่าแต่แน่ใจนะว่าจะใช้เงื่อนไขนี้ หืม ดีแลน เสียงเรียกที่ทำให้ดีแลนต้องหันกลับมา เขาเลิกคิ้วมองซูซี่ รอสิ่งที่เธอจะพูด คุณกำลังทำอะไร ซูซี่ถามไปตรงๆ เพราะเธอเริ่มตามผู้ชายคนนี้ไม่ทันแล้วจริงๆ ไม่อยากรู้ว่าฉันต้องรายงานชีวิตประจำวันด้วย ดีแลน คุณก็รู้ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณจะทำยังไงก็ได้ ดีแลนยิ้มเล็กน้อย ฉันเทิดทูนเธออยู่ต่างหาก ซูซี่ขมวดคิ้วและก็ต้องแปลกใจเมื่อดีแลนเดินเข้ามาใกล้ พร้อมกอบกุมไหล่เธอไว้ ฉันทนให้เธอมาเป็นอนุไม่ได้หรอก โปรดเข้าใจฉันด้วย เธอมีค่ามากกว่านั้นในสายตาฉัน ซูซี่อ้าปากค้าง เธอตามผู้ชายคนนี้ไม่ทันจริงๆ ได้กินอะไรบ้างหรือยัง เสียงอ่อนบางเบาถามออกมา ซูซี่ส่ายหน้าไปมา งั้นเราออกไปข้างนอกกัน อยากกินอะไรก็ได้ ที่นี่มีที่น่าสนใจเยอะแยะ เธอชอบไปนั่งดื่มฟังเพลงไหม ซูซี่ยิ้มและพยักหน้า ขวัญที่หลับไปนานเริ่มรู้สึกตัว เพราะเมื่อตอนเย็น แม้เธอจะกินมื้อเย็นแล้ว แต่เธอก็เสียเรี่ยวแรงจนไม่เหลือ ยกแรกจบลงในท่ายืน เธอก็อ่อนแรงแทบจะสลบในอ่างน้ำ คุณฟงให้เธอได้พักสักครู่ เขาก็เริ่มยกที่สองต่อเลย กว่าเธอจะได้พักน้ำในอ่างก็กระฉอกเปียกกินพื้นที่กว้างไปหมด โอ้ย ขวัญร้องออกมาเมื่อลุกขึ้นนั่งและลงจากเตียง เธอต้องกินอะไรสักหน่อยเท่าที่จำได้ ในตู้เย็นมีผลไม้กับนมอยู่ เฮ้ย ขวัญนั่งผ่อนคลายถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อท้องอิ่ม คงไม่อ้วนหรอกนะที่มากินตอนตีสาม เสียงประตูด้านนอกทำให้ดวงตากลมต้องหันไป เสียงหัวเราะเล็กๆดังนำมาก่อนตัว จริงสิ เธอลืมเรื่องนี้ไปเลย ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่กับเขาเพียงลำพัง และอีกอย่างเธอก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้กับคุณฟง อย่าเรียกว่ายังไม่ได้คุยดีกว่า ถ้าจะให้ถูก คุณฟงไม่เอ่ยไม่บอกอะไรเธอเลย ตื่นแล้วเหรอ คุณฟงคงถามเธอสินะ ค่ะ แล้วนั่นกินอะไร ผลไม้กับนมค่ะ นี่เธอกับเขาเริ่มพูดคุยเรื่องไร้สาระกันตั้งแต่เมื่อไหร่ อิ่มแล้วก็กลับเข้าไปพักผ่อนซะ ขวัญทำหน้าเซ็งๆ ทำไมเธอไม่โวยวายนะ มันเพราะอะไรกันแน่ ระหว่างสายตาที่มองมา ตอนนี้หรือบทรักร้อนแรงเมื่อตอนเย็นที่เขามอบให้ จึงทำให้เธอสงบปากสงบคำ ราตรีสวัสดิ์ ขวัญนิ่งไปสักแป๊บกับคำกล่าวลาของเขา แต่ก็พยายามบังคับให้ตัวเองกลับห้องของตัวเองไป แต่เดี๋ยวนะคะ ขวัญหันกลับมามองคนสองคน พวกคุณเข้ามาได้ยังไงกัน คีย์การ์ด ดีแลนเอ่ย ขวัญรู้แล้วว่าคีย์การ์ด ขวัญหมายถึงว่าพวกคุณไปเอาคีย์การ์ดมาจากไหน ฉันมีมันตั้งนานแล้ว ห้องนี้เป็นของเมฆไม่ใช่หรอ เคยเป็น ฉันซื้อต่อหลังจากที่เธอย้ายเข้ามา หายสงสัยแล้วนะ ซื้อ ขวัญตกใจจริงๆ ถ้าไม่ซื้อแล้วจะให้ทำยังไง ฉันคงเป็นสามีที่แย่มาก ที่ปล่อยให้ภรรยาไปอาศัยอยู่กับคนอื่น ขวัญหัวเราะทั้งๆที่ไม่ตลกเลย เธอจึงยกมือยอมแพ้ก่อนที่จะเดินกลับเข้าห้องของตัวเองไปโดยทันที คุณฟงตกลงคุณอ่อนหัดจริงๆ หรืออะไรกันแน่ แล้วไอ้พฤติกรรมแบบที่อยู่กับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยา เป็นการปฏิบัติที่เข้าข่ายสามีที่ดีตรงไหน ขวัญบ่นพูดกับตัวเองในห้องเพียงลำพัง เจ็บใจนัก สองมือทุบที่นอนด้วยความคับแค้นใจที่ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้เช้ารุ่งขึ้นบนโต๊ะอาหาร ทำไมเธอจะต้องมานั่งและทำเป็นเข้าอกเข้าใจสถานการณ์แบบนี้ด้วยเล่า ขวัญกินได้ยัง ดีแลนยกยิ้มมุมปากแล้วพยักหน้า พร้อมกับตักหมูสับในชามตัวเองไปเพิ่มให้กับเธอ ก็มันเป็นสิ่งที่เธอชอบ ขอบคุณค่ะ ขวัญหันไปยิ้มพร้อมกับตักหมูพวกนั้นเข้าปากเคี้ยวตุ้ยๆ ไม่สนคนที่นั่งตรงข้ามที่มองอย่างไม่พอใจ แม้เมื่อคืนนี้ดีแลนจะนอนอยู่ในห้องของเธอ แต่เขาก็แค่นอนเฉยๆ เหมือนที่ผ่านมา แล้วแบบนี้เธอจะมีลูกกับเขาได้ยังไง ซูซี่โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีครั้งที่สอง คำของคุณย่า แต่ท่านรู้จักหลานคนนี้ของท่านจริงๆไหม ดีแลนเปรียบดั่งผาสูงชันที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอทำได้แค่แหงนมองเท่านั้น แม้มันจะอยู่แค่เอื้อม แต่เธอก็ไม่อาจปีนหน้าผานี้ขึ้นไปได้ ซึ่งถ้ามือเปล่าเธอคงทำไม่ได้แน่ กริงกริงกริงเสียงสายเรียกเข้าดังพร้อมกันถึง3เครื่อง ขวัญเป็นฝ่ายลุกออกไปก่อน ตามด้วยดีแลนส่วนซูซี่เมื่อได้ความเป็นส่วนตัว เธอก็กดรับที่โต๊ะอาหาร ว่าไงนะ หลังจากที่เงียบฟังปลายสายรายงานไม่นาน เธอก็กดวางสายไปโดยทันที คนที่กำลังจะถูกส่งไปเมืองไทย ไปก่อเรื่องทะเลาะวิวาทที่สนามบินจึงถูกกักตัวไว้ทั้งหมดครับ ขอบใจ ทางดีแลนที่ไปรับโทรศัพท์เช่นกันกลับมีอารมณ์ตรงข้ามกับซูซี่ เพราะสิ่งที่เขาคาดการไว้เกิดขึ้นจริง การทะเลาะวิวาทนั้นก็คนของอีวานที่ถูกส่งไปก่อกวนนั่นเอง ส่วนขวัญคนที่โทรเข้ามาคือเมฆเหงาไหม ปลายสายถามไถ่อย่างไม่เข้าใจเรื่องราว จึงเหงาได้ไงคนเยอะแยะ ขวัญหัวเสียที่ถูกเพื่อนหลอก พูดอะไรไม่เข้าใจ หรือคิดว่าตัวเองยังฝันอยู่ ถามจริง ก็จริงสิขวัญ เมฆยังไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับขวัญจริงๆ ซึ่งขวัญก็เริ่มเชื่อ เลยบอกเรื่องเจ้าของห้องคอนโดที่แท้จริงไป อะไรนะ มันเป็นเรื่องไม่จริงใช่ไหม จริง แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาเร็วขนาดนี้ เมฆเรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมไม่ยอมบอกกัน ถ้าบอกให้ขวัญรู้ เขาก็จะไม่ปล่อยขวัญมาหาเรานะสิ ขวัญนิ่งไปทันที เมื่อเธอยังวนเวียนอยู่ในเกมของเขาอีกเหรอเนี่ย มากไปแล้วนะ ไม่คุยด้วยแล้ว พูดจบขวัญก็ตัดสายเมฆทิ้ง อารมณ์เธอตอนนี้ก็น่าจะไปทิศทางเดียวกับซูซี่ แต่ไม่รุนแรงเท่า ใครโทรมา ดีแลนหันไปเอ่ยถามขวัญทันทีที่เธอกลับมาที่โต๊ะอาหาร เพื่อน ชื่ออะไร ขวัญหันไปมองอย่างแปลกใจ เขาเป็นคนจุกจิกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ตั้งแต่ที่เราเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้อง ขวัญกระพริบตาทีๆ สาบานเลยเมื่อกี้เธอคิดอยู่ในใจนะ ดีแลนยิ้มออกไปในทันที ฉันอิ่มแล้วค่ะ ซูซี่ทุบโต๊ะและลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวออกไปข้างนอกด้วยกัน ดีแลนหันไปบอกกับซูซี่ ซึ่งทำให้เธอแปลกใจ แต่คนที่แปลกใจยิ่งกว่าคือหญิงสาวอีกคนที่นั่งเงียบๆ1 ชั่วโมงต่อมา ขวัญก็ได้ชีวิตส่วนตัวกลับคืนมาแบบงงๆ ตกลงนี่คือชีวิต3คนผัวเมียกันอย่างนั้นเหรอ ขวัญร้องออกมาเพราะเธอรู้สึกปวดระบมที่สะโพกอย่างมาก แต่ตลอดเวลาเธอพยายามข่มความเจ็บปวดไว้ เลยทำให้วันนี้เธอไม่มีอารมณ์อยากไปไหนเลย ว่าแล้วก็ขอกลับไปนอนพักเสียหน่อยก็ดี ปิ้งปอง แต่เพียงไม่กี่ก้าวเสียงออดประตูก็ดังขึ้น แขกมาอย่างนั้นเหรอ คงไม่ใช่แขกของเธอเป็นแน่ ประตูถูกเปิดเมื่อเสียงออดดังเตือนอีกครั้ง ขวัญกระพริบตาทีๆ พนักงานส่งดอกไม้ สวัสดีค่ะ ดิฉันมาส่งดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ ส่งให้ใครคะ คุณนายฟงค่ะ หา ขวัญงงๆ คุณขวัญภรรยาคุณฟงค่ะ จู่ๆขวัญก็แก้มร้อนและแดง เขาให้ดอกไม้เธอเหรอ ว้าว กุหลาบแดงดอกใหญ่มาก หลายดอกในช่อที่ใหญ่มาก รบกวนเซ็นให้หน่อยนะคะ คุณนายฟง ขวัญเซ็นชื่อบนหน้าจอโทรศัพท์ที่พนักงานยื่นมาให้ และรับช่อดอกไม้กลับเข้าห้องมีการ์ดด้วย รักไม่เคยเปลี่ยน ดีแลนฟง แม้จะดีใจกับดอกไม้และการ์ด แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเกิดการสับสน คุณฟงกำลังทำอะไรกันแน่ ทุกครั้งที่เธอเริ่มห่อเหี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อเขา ก็เหมือนว่าเขาจะรับรู้ได้ทุกครั้ง และเขาก็จะเติมน้ำหล่อเลี้ยง ฟื้นฟูหัวใจของเธอทุกครั้ง
จบไปอีกตอนแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องรุ่งอรุโณทัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ